สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึง สวัสดี FC ช่อง YouTube และก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนนะครับ เช้านี้ที่บ้านแก้งโนนส้มกบ เมื่อวานมาฮอดช่วงบ่ายสี่โมงแลงนะครับ ก็ได้แวะมาเล่นนำพ่อพ่อแม่แม่นะครับ พี่น้องทางบ้านโนนส้มกบบ้านแก้งนะครับ ที่เพิ่นพากันปลูกผักอยู่นะครับ เช้านี้กำลังจะกลับนะครับ พี่น้องนะครับ ผมนั่นนอนหลับเพิ่งตื่นนะครับ <laughs> ผมนอนหลับเพิ่งตื่นนะครับ ไม่ได้ถ่ายเตยล่าซ้ำเนาะนะครับ รอถ่ายฉากพระธิดากับองค์อินนะครับ แล้วแล้วก็มาอัพคลิปนะครับ หลังจากนั้นก็บ่รู้สึกตัวเลยนะครับ มารู้สึกตัวเอานี่แหละ ช่วงตะเวนขึ้นนี่แหละนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ พี่น้องนะครับ นั่นคือเขาแดงบ่ครับแม่นบ่เขาแดงนะครับ ตะวันกำลังจะขึ้นพ้นภูเขานะครับ งามบ่นะครับบ้านแก้งโนนส้มกบนะครับ ยามเช้าพี่น้องเฮากันนี่แหละเมื่อวานตอนแลงกับพากันหดเช้ามากกับพากันหดอีกนะครับก็ปลูกผัก เอาไว้กินเนาะเอาไว้กินในครัวเรือนนั่นแหละนะครับมันมีสระน้ำใหญ่นะแม่พี่น้อง มีสระน้ำใหญ่คือพามาเบิ่งเมื่อวานตอนแรกนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ เช้านี้พามาดูนะครับ โอ้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นพ้นภูเขางามตัวละนะครับสวัสดีจ้าแม่
สวัสดีค่ะ
ได้ไปเบิ่งหมอลำอยู่บ่เมื่อคืน
ไปอยู่จ้า
โอ้กลับ
ไปหัวตะมานี่ล่ะมาล้ำ
ฮะ
ตา มาล้ำกินตาแล้วไปเกี่ยวเขาซ้ำเด้มานี่
หมอลำกินตาบ่ โอ้
กินตาคักกินตาเนี่ยอุ้งอิงนี่
หมอลำกินตาเพิ่นว่า
อุ้งอิงกินตาแม่แม่บ่แล้ว
ผม ผมก็หลับเพิ่งตื่นอยู่ข้างโรงเรียน
นั่นจังสั้นแล้วอุ้ยมีคนตื่นสวย
เออ อันเพิ่งมาอีหลีบ่แม่นี่เพิ่งมาโอ่
แม น้ ฟ้าวมาหดผักก็ไปเกี่ยวเขาเด้
สอด สอดเตยล่าเลยบ่นี่
แม่น
ป๊าดเป็นจั่งใดม่วนอยู่บ่แม่
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่เต้ยอย่างเดียวบ่
จ้าเบิ่งหมด
เบิ่งเบิดบ่คนก็หลายอยู่เนาะเมื่อคืนเนาะ
หลายอยู่มื้อคืนน่ะ
คนหลายม่วนถูกใจอยู่เพิ่นว่านะครับ
จ้า
ดีใจกับน้าชูทีมงานผู้จัด
แม่น
คือใจจริงน่ะว่าจะลุกขึ้นมาคุยหลังจากอัพคลิปแล้วก็ว่าจะมาคุยกับน้าชูอีกนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือจักมันหลับไปตอนไหนเนี่ยประมาณตีสามหลับไปเลยนะครับ
<laughs>
ว่าจะลุกมาถ่ายเต้ยล่าก็บ่ได้ถ่ายเต้ยล่าบ่ได้เบิ่งเต้ยล่านำเขาซ้ำนะครับ บ่ได้เบิ่งเต้ยล่าก็พามาเบิ่งพี่เอ่อก็บ่ได้เบิ่งเต้ยล่าก็พาพี่น้องมาเบิ่งผักนี่แหละนะครับ เออ คนหลายอีหลีนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ ขนาดเมื่อคืนนี้มีหมอลำใหญ่ในชัยภูมิเนี่ยสี่วงเด้
ป๊าด
พร้อมกันเลยเมื่อคืนเนี่ยนะครับ ม่วนอยู่แม่ละว่าเนาะนะครับ สนุกหลาย <laughs> พุ่นนะ
เพียย่างมาสัมภาษณ์เพิ่นทั้งเพีย
โอ้คุณยายเนาะบ่แม่นคุณแม่เนาะคุณแม่บ่
แม่ท่านได้ออกมาดอก
บ่พ่อ บ่พ่อเก็บไปผัดแล้วบ่คะน้านี่ฮะ คะน้าอยู่บ่นี่คะน้าเนาะนี่เนาะ <laughs> กำลังกำลังโผล่พ้นดินจะเก็บไปผัดแล้วไม่โอกาสโตเลย <laughs> โอ้อีกหน่อยนี่คันมัน เขียวขึ้นมานี่งามขนาดเด้นี่นะครับ เบิ่งสระ หนองสาธารณะนะครับพี่น้อง หนองสาธารณะเพิ่นก็เอาน้ำจากนี่แหละขึ้นมาหดแล้วก็ที่ดินนี่ก็เป็นที่ดินสาธารณะก็แบ่ง ชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน พอได้เฮ็ดผู้ละสองสามแถวนี่แหละเพิ่นก็จัดเป็นล็อกแนวนี้นะครับนี่ ล็อกนึงนี่นะครับ คือมี มันมีเสา เป็นเขตอยู่นะครับแล้วก็น้ำน้ำหดนี่ก็คือมีมิเตอร์ นะครับเสียค่าน้ำ เสียค่าน้ำ เสียค่าไฟนั่นแหละ นะครับ โอ้เศร้าเลยมื้อนี้นะครับเช้านี้ที่บ้านแก้งนะครับโนนส้มกบ โอ้มันก็แบ่ง แบ่งอ้อมไปเลยตัวนี้เนาะนะครับ สวัสดีครับแม่ ผมมาแต่หมอลำนี่แหละครับผมเพิ่งตื่น สวัสดีครับแม่ เป็นจังไดได้เบิ่งหมอลำบ่
<laughs>
เบิ่งโอ้ยบ่มีเสียงเลย แหบแหบเป็นหมอลำเลยเนาะเบิ่งหมอลำนี่เนาะ <laughs> ไปเบิ่งกลับจากทุ่มครับเมื่อคืนนี่ กลับตอนไหนครับเมื่อคืน แม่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 กลับจากโมง
โอ้ย รู้แล้ว สอดแกสอดแจ้งแล้ว
ฮะ เพิ่งกลับนี่บ่ <laughs> ผู้ใดก็เพิ่งกลับพี่น้องนะครับ <laughs> ม่วนบ่
อืมม่วนของเพิ่นอยู่ล่ะ
ม่วนของเพื่อนอยู่นั่นล่ะ <laughs> โอ้ยนะครับเบิ่งสิล่ะเบิ่งหมอลำแล้ว <coughs> อืม ฮอดเต้ยล่าก็มาหดน้ำผักต่อนะครับนี่นะครับ สวัสดีครับแม่ปลูกผักหยังแหน่
จ้า ผักเทียมผักบัวเฮานี่ล่ะ
โอ้ เอาไว้คั้นส้มบ่หรือจั่งใด
บ่ทันได้คั้นดอก
บ่ทันได้คั้นเนาะ
เขาเขากู้ยามบ่
ครับ พู้นน่ะ ข้างหลังก็บักหลายหนึ่ง เอ้า มันคือมาต้นน้อยแท้
เอาเทียมปีนี้ปีกายมันบ่งามเนาะบัดนี้มันมันยังน้อยๆนะ
บ่ โอ้ มันยังน้อยๆแม่นบ่นี่อืม
จ้ะ พุ่นแล้วใส่ได้ปุ๋ยได้หยังค่อยสินั่น
ครับ โอ้ ตะเว็นงามเนาะ มันขึ้นพ้นภูเขามาแนวนี้นะครับ มันขึ้นแนวนี้ซุมื้ออยู่บ่แม่ตะเว็น
จ้ะ
โอ้ ขึ้น
<laughs> ซุมื้อล่ะ
ขึ้นซุมื้อเนาะ
จ้ะ
<laughs> บรรยากาศดีแรงไหมพี่น้องนะครับ อากาศก็ดีนะครับ
จ้ะ
อัน โอ้ย บ่มีผู้ใดขายที่ถูกๆแหน่บ่แม่
เอาผู้ใดผู้
ฮะ
ผู้ที่จำกัด
โอ้ บ่ อันนั่นแหล้วแถวนี่ล่ะ แถวๆนี้มองเห็นตะเว็น
งามบ่ติ
ขึ้นจั่งซี้ แม่น บ่มีผู้ใดขายถูกๆแหน่บ่ แบบจัก
บ่ทันได้ยินข่าวเดะ
ไร่ละสี่ห้าพันจั่งซี้นะแม่ <laughs>
หายากสิ
สิ สิมาอยู่นำเนาะ
ซุมื้อนี้ตายแล้วตายอีกมันสิได้บ่แพงแท้ใดก็ได้
เออ แม่มาแต่เบิ่งหมอลำอยู่บ่นี่แม่
ไปมาประมาณตีสองตีสามแล้วจ้ะ
โอ้มาตีสองตีสามเนาะเอ้า
จ้ะ
แต่ว่า
ก็ก็เสียดายดอกเพราะว่ามันหมู่ชวนก็เลยได้มา
โอ้ หมู่ชวนก็เลยมา แต่ว่าแถวนู้นทางแถวน่ะแม่ กลับ กลับแจ้งหมดเดะนั่นน่ะ
แม่นแม่น
เออ ตั้งแต่ ตั้งแต่คุณยายนี่ไปกำลังรดน้ำอยู่ว่า
แม่น
เบิ่งฮอดเต้ยลา ม่วนอยู่บ่ล่ะแม่
เอาม่วนเดะเขาลำเขาลำดีอยู่แสดงดีอยู่
หมอลำดีอัน
มักเวทีเขาแหมโอ้ยเวทีใหญ่แท้ว่ะ
บ่ แสงสีเสียงอลังการเนาะปีนี้เนาะ
โอ้
หลายสิบล้านเดะแม่นั่น
บ่เคยเห็น ฮะ
หลายสิบล้านเดะ
แม่น
ลงทุนเวทีหลายสิบล้าน
เอาอั่นหัวหน้าเพิ่นมีลูกอยู่คนน่ะ
หัวหน้าโจบ่
จ้ะ
ก็
จักคน
สามทั้งอีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นแหล้ว
โอ้สามผู้นี้
อุ๋งอิ๋ง ลำเพลิน ลำแพน แต่ว่าของหัวหน้าโจอีหลีน่ะมีสอง
แม่นบ่
ลำเพลินกับลำแพน ผู้เต้นเมื่อคืนนี้
น้อยๆน่ะติ
ครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งน้อยกว่านี้อีก
แม่น เอ้าผู้นี้บ่แม่นผู้น้อยติน้อยๆน่ะ
ลำแพน บ่ อันนี้ผู้เอื้อยเด้อนั่นน่ะ
เออ
มีลำแพนน่ะผู้น้อยน้อยๆก็ออกมาเต้น
จั่งว่าอั่น
แล้วแต่อารมณ์เพิ่น ลำแพนน่ะลางมื้อก็ออกเต้น
อัน แม่สิเบิ่งอั่นในหยังเกาะ
ใน YouTube จ้ะ
YouTube เบิ่งประจำเดะเบิ่งประจำเลยเห็นลูกเห็นหมู่นี้ล่ะเห็นประจำล่ะ
โอ้ อืม ฝากช่องสาวน้ำยืนนำแหน่เด้อ เห็นอยู่เนาะ
จ้าจ้าจ้าโอ้มักอยู่ตั่วเบิ่งดีดี
จ้ะ โอ้ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ พู้นน่ะ จักเพิ่นคุยหยังกันทางพู้นก็ได้ สงสัยเว้าเรื่องหมอลำ
หมอลำหั้นแหล้ว ไปเบิ่งหมอลำเบิดแม่บ้านนี่แหม
<laughs> คนหลายจักมาแต่ไสพี่น้องเมื่อคืนนี้
คนหลายเดะเนาะ
แม่นครับ เต็มสนามเลยนะครับ
ในบ้านเพิ่นก็หาเอา
นึ่งข้าวนึ่งปลาแล้วบ่ล่ะแม่
นึ่งแล้วแม่นึ่งแล้ว
นึ่งแล้วเนาะนะครับ
จ้ะ
เอา ก็พามาเบิ่ง พี่น้องพ่อๆแม่ๆบ้าน
โอ้มักอยู่อันมักตัวใดเด้เบิ่งใน YouTube โอ้ยเบิ่งประจำ
โอ้ ดีตัวมาให้เบิ่งฮอดบ้านเนาะบ่ต้อง
จ้ะ
ลางคนข้ามจังหวัดมาเป็นร้อยโลเขาเจ้าก็มาเด้เขาเจ้ามัก
อืม เอาที่ว่าประกาศว่าบัตรไอ้นี่เสียเพิ่นไม่ใช่ภูมิมันแหมคือมาไกลจังเด้
อืม
ประชาชนเสียน่ะ
ครับโอ้
แสดงว่ามักแท้
เพิ่นเฮ็ดบัตรประชาชนเสียบ่
จ้ะ
โอ้
ไปขับขี่แม่บุเพิ่นแปดเซน
จ้าเอาขอบคุณหลาย ๆ ครับแม่
จ้ะจ้ะโอ้ให้เพิ่นโชคดีไปเรื่อยๆจ้ะจ้ะดังไปเรื่อย
ครับจะได้เดินทางต่อเด้ ไปจัตุรัสนะครับจัตุรัสมาแลง
ติ อืม
ผู้ใดเบิ่งบ่อิ่มใจก็
จตุรัสว่าติ
ตามไปเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่ง
จ้ะจ้ะ
บรรยากาศนี่ โอ้มักแฮง
โอ้ตั้งตั้งโต๊ะคักอีหลีเด้ตั้งโต๊ะซั่วสิได้เบิ่ง
โอ้ตั้งต่อก็สิได้เบิ่งปานปานนั้นเลยเนาะ
พากันไปตาเวียน จ้ะ
คักขนาดคักขนาดเมื่อวานมาฮอดก็แวะหม้องนี้นะครับ
ติ
มื้อนี้เช้านี้ขากลับก็ขออนุญาตแวะ
โอ้ตอนมีผักก็เก็บผักก็ดอกเว้ยนี่บ่ทันมีผัก
เนาะนะครับ โอ้ยเนาะ
มาสู่ผักอันนั้นแหมโอ้ยหลายๆ
มาผิด
มันผิดเวลาเนาะ
มาผิดยาม
ผิดเวลา
<laughs> มันไม่ใช่ยามเนาะ
แม่นแม่น
<laughs> ไม่ใช่ยาม เอาขอบคุณเด้
จ้ะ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 
อเดินทางต่อแล้วครับ
ทางปลอดภัย้เด้อผู้ไปก็ได้
อุ ยครับขอบคุณหลาย ๆ ครับ สาธุเบิ่งติล่ะพามาเบิ่งตะเวนนะครับพามาคุยกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่นะครับตั้งต่อเออว่าสิได้เบิ่งเพิ่นว่าเนาะนะครับ
เด้อผู้ไปทางไกลก็ได้
ครับ ขอบคุณครับ
ไปบ้านก็มัน
ไปแล้วนะครับมาตอนนี้คุณยายแล้วก็แล้วล่ะล่ะปิดน้ำ